จัดโต๊ะ ยิ่งดื่มยิ่งทานกับคอเนตโต้นะคะ คือที่นี่คนที่นี่เขาจะทานคอเนตโต้นะคะ จะเป็นขนมปังที่เขาอบนะคะ ร้านนี้ต้าชอบเพราะว่าอะไรนะคะ เพราะว่าร้านนี้เนี่ยเขาทำใหม่สดใหม่ทุกวันนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันกับต้าอีกแล้วนะคะ ในช่องกีตาร์สตูดิโอนะคะ วันนี้นะคะก็คิดถึงทุกๆคนนะคะ ไม่ได้อัพคลิปลงหลายวันนะคะ ก็พอดีไม่มีเวลาที่จะได้ไปถ่ายคลิปวิดีโอเลยนะคะ พอดีวันนี้นะคะต้าก็มาทำงานนะคะ ก็เลยแวะมาที่ร้านกาแฟค่ะ ตอนนี้นะคะก็สั่งกาแฟแล้วก็ คอเนตโต้นะคะนี่ก็จะเป็นขนมคอเนตโต้เขาเรียกว่าคอเนตโต้นะคะ หรือครัวซองนะคะตอนนี้ก็สั่งมาเรียบร้อยแล้วตอนนี้นะคะ เราก็รอนะคะ รอพี่คนนึงนะคะ เป็นคนไทยนะคะ ก็จะไปทำงานด้วยกัน กล้องไปทางนู้นละ <laughs> โอเค นะคะ ก็เสียงดังหน่อยนะคะ เสียงดังหน่อย ดนตรี อันนี้เราก็ทานกาแฟนะคะ ตอนนี้รอพี่นะคะ ฝนก็ตกด้วยวันนี้บรรยากาศครึ้มนะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูบรรยากาศข้างนอก บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนวันนี้ฝนตกนะคะ เมื่อคืนนี้ก็ตกทั้งคืนเลยนะคะ อากาศเย็น ตอนนี้อากาศนะคะ ประมาณ 14-15 องศานะคะ ก็ออกเย็นๆแล้วนะคะ ใกล้เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ คิดถึงกันบ้างไหม <laughs> คิดถึงทุกคนนะคะ ก็ไม่ได้ลงคลิปหลายวันเลยนะคะ ไม่มีเวลาเลยฝนตกด้วยนะคะ ก็เลยไม่ได้ออกไปถ่ายคลิปวิดีโอข้างนอก พนักงานเขามาจัดโต๊ะ กาแฟนะคะ ที่นี่นะคะ ที่อิตาลีนะคะ เขาจะขึ้นชื่อมากๆเลยสำหรับกาแฟนะคะ กาแฟที่นี่ส่วนมากเขาจะกิน ไอ้บางคนเขาก็จะกินกาแฟมาเกียโต้นะคะ กาแฟมาเกียโต้ก็คือเป็นกาแฟ เพียวๆเลยนะคะ เหมือนกาแฟดำนะคะ ก็จะ เอาเข้าเครื่องนะคะ มันก็จะมีเครื่อง ทำกาแฟนะคะ แล้วก็กรองออกมานะคะ มันก็จะมีเฉพาะกาแฟอย่างเดียวนะคะ เป็นกาแฟผงนะคะ ส่วนของต้านะคะ ต้าก็จะดื่มกาแฟที่เป็นกาแฟคาปูชิโน่นะคะ ซึ่งก็จะเพิ่มนมลงไปนะคะ เพราะว่าต้าจะดื่มกาแฟดำไม่ได้นะคะ คือถ้าดื่มมันขมมากนะคะ ก็เป็นคนที่แบบไม่ดื่มกาแฟอยู่แล้วปกตินะคะ ที่อยู่ที่ไทยก็จะไม่ดื่มกาแฟ พอมานี่ก็จำเป็นต้องเข้าเมืองตะหลิวต้องดื่มตาตามนะคะ ก็ดื่มกาแฟนะ มันก็สดชื่นนะคะ กาแฟที่นี่หอมดีมากนะคะ หอมอร่อย ยิ่งดื่มยิ่งทานกับคอเนตโต้นะคะ คือที่นี่คนที่นี่เขาจะทานคอเนตโต้นะคะ จะเป็นขนมปังที่เขาอบนะคะ ร้านนี้ต้าชอบเพราะว่าอะไรนะคะ เพราะว่าร้านนี้เนี่ยเขาทำใหม่สดใหม่ทุกวันนะคะ ทำออกมาร้อนๆแล้วมันก็จะกรอบหอมแป้งนะคะ กรอบหอมแป้งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไส้มะนาวนะคะ เลมอนนี่นะคะ เลมอนนี่เป็นไส้มะนาวนะคะ ก็อย่างนี้เลยนะคะ ก็จะให้เพื่อนๆเห็นนะคะ มันก็จะมีโรยน้ำตาลนะคะ มันก็จะอร่อยนะคะ กินมันก็จะกรอบๆนะคะ อย่าทานให้ดูนะคะ หอม คือกรอบนอกนุ่มในนะคะ แล้วก็ดื่มกาแฟตาม เจอไหมจะเติมน้ำตาล <laughs> เติมน้ำตาลไป2ซองนะคะ คือเป็นคนที่ทานหวานนิดนึง เราพกเงินเหรียญมาก็จะมาซื้อกาแฟ ถ้วยนี้นะคะ1ยูโร30เซนต์นะคะ1ยูโร30เซนต์แล้วก็คอเนตโต้เนี่ย1ยูโร30เซนต์เหมือนกันนะคะ รวมกันแล้วนะคะ2ยูโร60เซนต์นะคะ ก็ถ้าคิดเป็นเงินไทยนะคะ1ยูโรก็ประมาณ36นะคะ36บาทนะคะ2อันนี้ก็จะประมาณ60 70 70กว่าบาท ตีไปประมาณนี้นะคะ70กว่าบาทนะคะ ถ้าบ้านเราก็ซื้อข้าวได้2จาน โอเคมาแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กำลังอัดวิดีโอ
ค่าตั้งดีแล้วว่า
อัดวิดีโอ กาแฟอะไร
จินเซ็ง
รสจินเสง
ใจกันยัง
ใจแล้ว
โอ้ยหนาว
โอเคค่ะ เดี๋ยว ดื่มกาแฟก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายแน่ <laughs> อยากอายมันเป็นไข่ โอเคค่ะ